สวัสดีครับนี่ nontok อยู่ที่ ไอ ดี ฝากเลี้ยงนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี ฝากเลี้ยง ไอ ดี นี้ ก็ มาเลยหนึ่งเดือนมาแล้วแหละ เข้าสู่เดือนที่สองเข้าเดือนที่สองมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง ก็เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าอัปเดตให้กันนะครับตอนนี้ จากคลิปก่อนพลังจะอยู่ประมาณสิบสองล้านสิบสามล้านนะ ตอนนี้ สิบหกล้านแล้วนะครับตอนนี้นะสิบหกล้านกว่าๆแล้วสิบหกล้านห้า ก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นไดแม็ก เป็นไดแม็กไว้นะครับแล้วก็เป็นมาร์ทแบ็กนะครับ แล้วก็ปลดล็อกคุณสมบัติที่สามที่สี่เรียบร้อยแล้วเนาะ เทคนิคลงเทคนิคลับอะไรปลดมาเรียบร้อยแล้วสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวต้องค่อยทำไปเรื่อยๆแหละ อันนี้เพิ่งจะถึงเวลร้อยวันนี้เองนะ นี่นะเพิ่งจะมาสเตอร์หนึ่งวันนี้เลย ก็เป็น ไอ ดี ที่ได้ไดแม็กมาค่อนข้างเร็วนะครับ จังหวะมันดีด้วยแหละมันก็เลยได้เร็วตอนนี้ก็คือที่บอกเขาไว้นะ ว่าให้สะสมสมุด ไว้ขึ้นร่างแดงเลย ไอตัวเนี้ยเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวมันขึ้นในแบ่งมันขึ้นร่างแดงไปก่อนเพราะยูโนมันยืนกับไว้ร่างแดงได้นะครับ รอจนไอตัวเนี้ยร่างแดง อีกตัวหนึ่งเราค่อยถอด ไอยูโนออกนะครับ ยืนได้ยาวๆเลยเซตนี้ นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้มันต้องเตรียมไปขึ้น ไดแม็กกับไอ ร่างแดงใช่ไหม อันนี้ก็คือเจ้าของ ไอ ดี เขา request มาว่า เขาอยากได้โฮโอ มาแบกทีมด้วย แต่เป็นทีมสองนะก็คืออยากได้โฮโอมาแบกทีมก็คือตอนนี้มันจะหนักหนักหนักหน่อย ก็คือจะต้องทำสองตัว ก็คือจะต้องอัดโฮโอ ตาม step ของเจ้าของ ไอ ดี แล้วก็จะต้องทำ ไอ ดี หลัก เอ้ยทำทีมหลัก ให้มันยืน ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับการปั้นทีมที่สองมันก็จะตึงๆหน่อยประมาณนี้นะอาจจะต้องเปลืองของหน่อยจะสังเกตว่าเพชรมันจะใช้บ่อยใช้เยอะ ก็เดี๋ยวโฮโอตอนนี้มันสี่ล้านแล้วใช่ไหม ก็จะทำเรื่อยๆแหละ จากทีแรกมันสองล้านกว่าสำหรับโฮโอตอนนี้ขึ้นมาสี่ล้านแล้วแต่ เดี๋ยวเพชรจะต้องดองเพื่อปลดล็อกเทคนิคลับนะครับอันนี้เทคนิคลับมันยังไม่ได้ปลดนี่ ก็เดี๋ยวต้องดองเพชรไว้อีกหมื่นห้านะครับกดตัวนี้แล้วเดี๋ยวพลังก็จะพุ่งอาจจะมาแซง แซงแบ็กนี่ก็ได้นะครับตอนนี้แบ็กมันสี่ล้านเจ็ดเอง แบ็กนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเนาะ กดคุณสมบัติ คุณบัตรสามสี่เท่านั้น อันนี้อัพไปแล้วรีไปแล้ว ไอ้คุณบัตรที่สามอาจจะต้องรีใหม่นะครับ นี่นะ เอ้ยไม่ใช่คุณสมบัติที่สามเลยคุณสมบัติที่สอง อาจจะต้องรีใหม่นะครับ นี่นะ ใจอยากได้เป็นอันนี้มากกว่า นะครับ อันนี้มันเฉพาะ skill ไฟฟ้าไง มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ ติดสถานะให้คู่ต่อสู้ อันนี้ก็เป็น skill ไฟฟ้าโจมตี skill ไฟฟ้ามันก็จะเฉพาะ skill ใช่ปะ ก็จะมีอันนี้กับ อันแรกนี่นะที่เราใช้ดีนะแต่เนี้ยตั๋วมันมีน้อยไง เหลืออยู่สิบสาม ก็เพชรที่หมดเราผมไปซื้อตั๋วมาเลยแหละเพื่อที่จะปลดคุณสมบัติสามกับสี่นะ ทีนี้มันปลด rune ได้อ่านี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ rune กันนะ พลังก็จะพุ่งไปอีกนะครับ สำหรับ rune ตรงนี้ ให้ทำไอ้ที่ไว้ไปเลยนะ ตอนนี้ตีบวกตีบวกมีสี่สิบแล้วตัวหนึ่ง นะครับนี่บวกสามสิบสามมันนี้บวกสามสิบ แล้วก็อันนี้บวกสามสิบ ก็ อย่างที่เจ้าของ ไอ ดี request มาก็คือจะต้องทำโฮโอก่อนนะครับเพื่อที่จะแบกทีมสอง ตอนนี้ไปดูสามทีมก่อนนะ ตอนนี้สามทีมมันสามสิบสี่ล้าน ก็ทีมก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นนะทีมสอง ก็จะมีโฮโอแบกทีมตัวเดียวตอนนั้นก็ยังกองแกงกองแกงอยู่เห็นไหม สิบล้านก็จะเป็นโฮโอสี่ล้านที่เห็นเมื่อกี้แล้วก็ตัวนี้ตัวละสามล้าน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิบหกล้านส่วนอันนี้ก็กองแกงกองแกงไปเลยปล่อยตามยถากรรมไปเลยไม่ได้สนใจอะไรมาแล้ว นะครับ ปล่อยไปเลย ก็เดี๋ยวพอตัวครบ นี่ที่คุยกับเขาไว้นะก็คือว่าจะเอาอีธาน มาอีกตัวหนึ่งส่วนกระดอนก็จะไม่ได้ทำอะไรต่อแหละ ก็เดี๋ยวดันไปเป็นทีมสองทีมเอ้ยเดี๋ยวดันไปเป็นทีมสามไป เอาไว้ดูตีนเฉยๆนะครับไม่ได้ทำต่อไม่ได้ขึ้นมาร์ท ก็เดี๋ยวไปทำอีธานกัน เพราะชิปเดี๋ยวมันจะต้องใช้ ขึ้นมาร์ทอีธานนะครับ นะ แล้วก็น่าจะไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ที่เหลือก็จะเป็น รี skill โฮโอที่มันยัง เหลืออีกอันเดียว ที่มันยังไม่ดีนะ แต่ก็เรื่อยๆแค่นี้มันก็พอใช้ได้แล้วแหละเพราะหลักๆเลยคือมันใช้ passive กับ skill บินแล้วก็ skill ulti นี่นะ skill ไฟมันจะเน้นตอนที่ว่าเป็นไดแม็กแล้ว นะครับ แล้วก็ อันนี้ ริบบิ้นมีอันนี้ดีที่สุดก็จะทำอันนี้ไว้เนาะ ริบบิ้นขอพรดีที่สุดที่มีนะ ก็จะทำอันนี้ไว้ ก็เหลือตีบวก อันนี้สามสิบแล้วใช่ไหมอันนี้สามสิบ อันนี้สามสิบสาม อันนี้อีกเยอะขาดอีกเยอะเพราะงั้นก็ตีบวกอันนี้ได้ไปเรื่อยๆได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังยี่สิบห้าอยู่เห็นมาตาม step เลย ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ต้องรีบครับ ให้แบกทีละทีละตัว ให้ใช้ตัวแบกนะครับ อีกสองตัวก็ปล่อยตายได้ ประมาณนี้นะเดี๋ยวได้อีธานมาเราจะเล่นง่ายขึ้นเยอะครับสำหรับทีมไฟ เนาะ อ่ะตอนนี้ ประดับ อ่าประดับนี่ขออวดหน่อย ก็จะมีครบเซตแล้ว มีเซตหลบแล้ว มีเซต แดงแล้ว เซตเวลหนึ่งไม่นับ นี่มีเซตวอลคิงมาอีกเซตหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือที่ทำขึ้นมาก็จะมีวอลคิง มีเซตโกดเซตแดงนี่นะแล้วก็มีเซตหลบที่ครบเซตมานะ ส่วนอันนี้ก็ยังกองแกงกองแกงอยู่ อย่างที่บอกว่าเซตเวลหนึ่งเราไม่นับบอลเดี๋ยวเราก็ต้องถอดทิ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ spare รออยู่แหละ นี่อันนี้เป็นสาม off ด้วย ก็คือว่าตรงนี้เราสามารถถ้าเกิดเราจะใช้จริงๆนะ เราเอาไอ้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอาไปตีบวกได้เลย แบบประมาณนี้นะครับ มันมีเซตเวลหนึ่งอยู่ใช่ไหมที่เราจะไม่ใช้อ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย เราก็ไปตีบวกได้เลยเห็นไหมมันจะเต็มร้อยพอดี หรือเราจะไปบวกกับอันใหม่ก็ได้ รอไว้บวกกับอันใหม่ อันนี้ก็จะมีอันที่รอทำสาม off อยู่นะครับนี่ มีรอทำสาม off อยู่ นี่นะ มีอีกเพียบเลยที่รอทำสาม off นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ อีกสัก คลิปสองคลิป เดี๋ยวจะเอาประดับสาม off ของ ไอ ดี หลักมาให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยอันนี้สาม off กว่าจะได้ก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะ กว่าจะบวกกว่าจะได้อะไรนี้ ก็อย่างที่บอกว่าอ่า สำหรับ V ที่เกินห้ามานะครับ ให้เอาประดับขาวตีบวกอย่างนี้นะครับตีบวกไปเรื่อยจนชนเวลเราเลย แล้วก็รวมไปเรื่อยๆ จนมันเป็นสีทองสี ทองดำนี่เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยระหว่างที่ว่าเรารวมขึ้นมา มันจะมาถึงสีส้มก่อนทองดำก่อนจ้า พอถึงสีส้มเราก็ต้องมาลุ้น ว่ามันจะออกไปเซตนี้ไหม ไอเซตเครื่องหมายบวกเลยนะเนี่ย เซตเครื่องหมายบวกเลยนะเพราะไอเซตเนี้ยมันจะทำสาม off ได้ ถ้าออกไปสองเซตนี้ได้ก็โอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ ที่รออยู่นะ คือรอให้มันมีครบเซต หกตัวก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังขาดอีกตัวนึงขาดอีกสองตัว นี่นะขาดอีกสองตัวที่ยังไม่ครบเซตนะ ก็เดี๋ยวรอครบเซตแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มทำสามออฟแล้วนะครับ อย่างที่บอกประดับเวลหนึ่งไม่นับ ไม่นับเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เป็นอะไรอย่างเดียวเลย เอาไว้ทำไอ้สามออฟตรงนี้ เอามาบวกไอ้สามออฟแบบเมื่อกี้ที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะ เอามาใช้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆประดับ เดี๋ยวผมเคยทำมาแหละ แล้วก็มีตรงนี้ นี่ อะไรก็มาเรื่อยๆนะ ก็อย่างที่บอกครับค่อยๆไล่ไปทีละยิมทีละยิม จะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ย มี speed นำโด่งอันเดียวเห็นไหมทีแล้วเราก็จะมาไล่บวกอีกอันหนึ่ง อย่างนี้ไล่ๆไปนะครับ แหมไม่ถึงไม่ถึงอีกยังไม่ถึงอีก ก็นี้ก็ประมาณว่า อันนี้ต้องให้เครดิตเจ้าของ ไอ ดี เขาด้วยนะเขาทำค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเป็นการช่วยกันเล่นนะ ค่อนข้างโอเคเลยแหละ ก็คือจะทำอะไรจะคุยกันซะมากกว่านะครับต้องบอกก่อนว่า ไอ ดี เนี้ยไม่ใช่ผมปั้นคนเดียวนะ ต้องบอกให้เข้าใจก่อนนะครับเป็นการช่วยกันทำนะครับแต่หลักๆเลยผมจะเป็นคนฟาร์มของ นะ แล้วก็ตอนใส่ของเนี่ย มันก็จะมีช่วยกันใส่ บางทีก็จะเป็นเจ้าของ ไอ ดี ใส่บางทีก็จะเป็นผมใส่แต่ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่เลยนะ จะเป็นเจ้าของ ไอ ดี เป็นคนใส่นะครับ แต่เขาใส่มาค่อนข้างโอเคแหละ จริงๆนะ อะไรนะ อ่ะขึ้นมาอีกเกือบแสนแล้ว นะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆยังไม่ถึงดีนะเอาไว้ก่อนก็ได้ อ่ะทีนี้เราจะมาทำรูนกันนะครับ ถึงเวลร้อยแล้วใช่ไหม การทำรูนเราเลือกก่อน อ่ะลืมบอก อันนี้เราจะทำ master อยู่แล้วใช่ไหมเอ้ยเราจะทำร่างแดงอยู่แล้ว มันจะมีปัญหาคือไอ้ตรงความสนิท นี่นะครับ ขึ้นร่างแดงแล้วอ่ะมันจะไปได้ถึงเลเวล เลเวลตรงนี้นะไปได้ถึงร้อยยี่สิบความสนิทก็จะไปถึงได้ร้อยยี่สิบนะครับ ทีนี้ความสนิทมันจะขึ้นยากมันต้องเอาใส่ฟาร์มอย่างเดียวนะครับ มันจะมีอ่า Resonance Passive ตรงนี้นะครับ Resonance Passive นี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ Skill Resonance อ่ะอันนี้ จะปลดล็อกที่ความสนิทร้อยสิบนะครับ ตรงนี้นะ Resonance Power เป็น passive ของร่างแดงนะ ปลดล็อกที่ความสนิทร้อยสิบนะครับ ถ้าไม่ถึงร้อยสิบมันก็จะยังไม่ปลดล็อกนะ damage มันก็จะยังไม่มานะครับ เพราะงั้นเราจะต้องเอาไปใส่ในฟาร์มทิ้งไว้เลย แบบนี้นะครับ ทิ้งไว้เลย ทิ้งไว้เลยยาวๆ เพราะกว่ามันจะได้ทีละเวลอะรวมเดือนนะครับ อ่ะจะกดเข้าฟาร์ม เป็นเดือนนะครับ บอกเลยว่าเป็นเดือนนานจริงๆ แต่ได้เวลหนึ่งเนี่ยกว่าจะถึงร้อยสิบนี่น่าจะประมาณสักสามเดือนได้มั้ง แค่ร้อยสิบนะ อาจจะสามเดือน ถ้าเกิดไปถึงร้อยยี่สิบเอาแบบเต็มเลยนะ ก็ น่าจะครึ่งปีอะประมาณนั้นเลยนะ มันจะขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด เพราะงั้นเราเอาไปใส่ทิ้งไว้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ใส่ทิ้งไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้เดี๋ยวเป็นรางแดง ก็คือใส่ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ทิ้งไว้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะได้เวลาเราขึ้นร่างแดงปุ๊บ อัพเลเวลปั๊บ ความความสนิทมันจะเด้งขึ้นไปเองเลย ขึ้นตามเลเวลไปเลยนะครับ พลังจะขึ้นไวกว่า โดดได้เป็นล้านเลยนะ บอกเลยนะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูที่ rune เราเลือกทำ rune ที่ตัวนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะเตรียมขึ้นร่างแดงใช่ป่ะ มันจะมีตรงนี้ปลดล็อกคัมภีร์ อ่า ตรงนี้ปลดล็อกคัมภีร์ มันจะมีไอ้นี่ด้วย รวมคัมภีร์นะครับ ในเราปลดล็อก ปลดล็อกก่อน หนึ่งช่อง สองช่อง อ่ะ ตรงนี้ใช้สีเขียวแล้ว สามช่อง อ่ะ อันนี้ใช้สีฟ้าแล้วเห็นไหม เราก็ต้องมารวม เอาสีเขียวอะไรพวกนี้ไปรวม แต่เดี๋ยวเราค่อยรวม นี่เราปลดอีกตัวหนึ่ง ไอยูโนไม่ต้องไปปลดนะ เดี๋ยวเสียของ มันจะปลดได้แค่สามช่อง ถ้ามาร์ทมันจะปลดได้สี่ช่องนะครับ เราหลบไปปลดตัวนี้ก่อน ตอนมาร์ทแล้ว เดี๋ยวค่อยมาใส่นะ เราปลดไปสามตัวก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นสีฟ้าแล้ว มันมีกล่องไอ้นี่แหละ อ่า อันนี้หมดแล้วเราก็ สองเคาะอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ใส่ให้หมดเลยเนาะทีเดียวเนาะ จบจบไป นี่ นะ นี่เราก็กลับมาปลดอีกช่องหนึ่งใช่ไหม มันจะต้องใช้สีฟ้าใช่ป่ะ เราก็กดลมสีฟ้าเข้าไป แม็กไปทีเดียวเลย อ่ะก็คือปลดไปสี่ช่องก่อนนะช่องนี้มันจะใช้สีม่วงก็คือจะนานมากเลยกว่าจะได้ อ่ะอันนี้คือหมดแล้ว ต่อไปแล้วก็คือมาจับคู่ เราเอาอันนี้ตีบวกไปก่อนนะ ตีบวกไปเยอะๆก่อน อ่าตีบวกไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาไล่สีอ่ะ มันมีของที่ดองอยู่แหละ ไอ้กล่องบัตรลังมาสเตอร์อะ ผมดองไว้ให้อยู่ อ่าทีนี้มันจะใช้หกอันในการรวมสีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะมันจะใช้หกอันในการรวม อ่ะทีนี้เราก็มาจับคู่ สำหรับไอ้ตัวนี้ ไว้เริ่มจากไว้นะ เราก็ใส่ ไอ้ที่มันเป็น เอส พี ซี ก่อนนะครับอันนี้ เอ ที เค ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น อ่ะอันนี้เป็นป้องกันนะครับเป็นป้องกันนะ เป็น Defense กับ Special Defense นะครับอันนี้เป็นป้องกันนะ ส่วนอันนี้ จะเป็น เอ ที เค แล้วก็ เอส พี ซี อย่างนี้นะครับอันนี้เราก็ใส่ได้มันจะมีอีกอันนึงนี่อันนี้เป็น เอส พี ซี กับ Defense นะเราก็ใส่อันนี้หลักๆเลยใส่ของ เอส พี ซี ไปก่อน จับคู่เป็นอย่างนี้นะครับ พอจับคู่แล้วเรามาดูตรงนี้ นี่ มันจะได้ตรงนี้ ช่องแรกสองอันนะเพิ่ม speed สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ ถ้าเกิดเราจะใส่ให้เป็นสี่อัน มันก็จะมีเมื่อโจมตีตัวแรกจะเพิ่มโอกาสติดคีนะครับ มีผลสาม turn อันนี้มันจะมีผลแค่สาม turn เนาะ ก็ ผมจะไม่เอาไอ้สาม turn ผมจะเลือกอีกคู่หนึ่งเพื่อที่จะเพิ่ม speed ไอ้สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปดู speed กันตอนนี้เท่าไหร่แล้ว สองสี่แปดเจ็ดเก้า สองสี่แปดเจ็ดเก้านะ เราก็จับคู่ไปอันนี้จะเป็น สองสายอ่ะใส่เข้าไป ตัวนี้เป็นสองสายใส่เข้าไป อ่ะเห็นไหมมันก็ได้ speed เพิ่มเห็นป่ะ เมื่อกี้สองสี่แปดเจ็ดเก้าใช่ป่ะตอนนี้ก็เป็นสองสี่เก้าสามศูนย์เห็นนะ speed มันก็จะได้เพิ่ม มันได้จากการจับคู่มา อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะได้เป็น โจมตี เอส พี ซี กับโจมตี เอส พี ซี อันนี้อ่ะ เอ ที เค เราไม่ใส่ อันนี้เป็นป้องกันนะครับอันนี้เป็นป้องกันส่วนอันนี้เป็น เอช พี นี้เราก็มาใส่ที่ โอ โอ ตัวแบก อ่ะเดี๋ยวปลดล็อกอันนี้ก่อน ไปเปิดกล่องมันจะเป็นกล่องบัตรลังนักล่านะครับ บัตรลังนักล่าก็จะเป็นอันนี้ที่สะสมมาไว้เนี่ยนะ ลังนักล่ามาสเตอร์ นะครับเห็นไหมมันก็จะได้อันนี้มา อ่ามันจะไม่ได้คัมภีร์เนาะ คัมภีร์มันต้องไปตีเอา เนี่ยมันจะได้เป็นอันนี้แทน ก็เดี๋ยวค่อยไปตีนะครับค่อยไปตีบัตรลังนักล่า ก็ถึงเราจะไม่มีบัตรลังนักล่านะครับบัตรลังมันจะ drop ได้จากบัตรสีฟ้านะ ไอเขาเรียกบัตรอะไรนะ อ่า บัตร บัตรอันเนี้ย พอเปิดไปเรื่อยๆอ่ะมันจะออกเป็น ลังนักล่าได้นะครับ อ่าบัตรลังนักล่าสีฟ้า อันนี้บัตร master มันจะมีอีกอันนึงที่เป็นบัตรสีฟ้านะ กดตรงนี้ก็ได้ เข้าไปที่ลังนักล่า แล้วว่าอ่ะนี่อันนี้ นะครับบัตรสีฟ้านี้เปิดไปเรื่อยๆมันจะมีโอกาสสุ่ม drop เป็นบัตรลัง master ได้นะครับตรงนี้ ก็มีน้อยไปหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรเราค่อยๆทำไป อันนี้เราก็ใส่เป็น เอ ที เค ก่อนนะตาม step แล้วก็มาอีกอันหนึ่งเราก็ใส่เป็น เอช พี นะครับ นี่เดี๋ยวเราปลดอีกอันหนึ่ง ตัวนี้เราก็ใส่เป็น เอ ที เค เหมือนกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ speed เยอะๆใช่ป่ะ อันนี้มันจะได้ speed แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นสีฟ้า สีฟ้ามันจะได้ speed สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ เราก็เลือกใส่สีฟ้าก่อนก็ได้นะครับ เราก็ถอดอันนี้ออก แล้วไปใส่อันนี้ไปก่อน อ่า เราจะ speed เป็น สองจุดห้า เห็นไหม แล้วก็ช่องนี้เราก็ใส่สีฟ้าไปอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดเราจะเอา damage เราก็ใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ เอาเดี๋ยวเราก็ค่อยไป drop ที่รังนักล่ามานะครับ อ่ะ ทีนี้ทีมเราเท่าไหร่แล้ว ไปดูซิ สิบหกล้านหก ก็ขึ้นมาประมาณแสนกว่าแล้วนะ อ่ะ ทีนี้เราทำอะไรได้อีก ก็ขึ้นมาประมาณสักหลายหมื่นอยู่เนาะ แล้วเหลือตรงนี้ ตัวนี้มันก็จะเพิ่มไม่เยอะนะ แต่มันก็ต้องทำแหละ ช่องแรกเพิ่มอะไร เอามากดดูตรงไหนแล้วผมลืมแล้ว อ่า นี่ ช่องแรกจะเป็นเพิ่มผลลด damage ช่องที่สองเป็นเพิ่ม damage skill ให้ทั้งทีม เพราะงั้นเราต้องมาเพิ่มช่องสองกันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เลเวลไดแม็กก็อัปเกรดได้ ตรงนี้หาจากไอ้ด่านสำรวจ ผมก็เที่ยวอัพให้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้มันจะมีตรงนี้ ที่เที่ยวสะสมอยู่นะ ปลดล็อกสิบสองช่อง นี่ใกล้ครบแล้วมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ ก็อันนี้เขาใส่ไว้ค่อนข้างดีเลยนะ แต่รีบใส่ไปหน่อย ใส่เวลสี่ให้บานแบะเลย <laughs> ดิสจะเป็นเจ้าของ ไอ ดี เขาใส่นะ เนี่ยจะเป็นเจ้าของ ไอ ดี เขาใส่เขาใส่ค่อนข้างดีเลยแหละ แต่รีบไปหน่อย เดี๋ยวตอนใส่สิบสองช่องมันจะ มันจะเปลืองเวลสี่เยอะไงอย่างเงี้ยนะ จริงๆมันต้องใส่แค่เวลสามก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าจะใส่ไอ้พวกนี้ต้องล็อกไว้แบบนี้ถูกต้อง เพราะไอ้พวกนี้ไอ้สังเคราะห์แสงไอ้รูปรวมพวกนี้มันหายากนะครับ ก็ประดับเดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ ยีน นี่ก็เกือบครบแล้วเนาะ ก็ค่อยๆทำก็แก๊กๆไปครับ ก็เดี๋ยวรออีธานอีกตัวตอนนี้ชิปก็เริ่มสะสมกันอยู่เนาะนี่นะ เดี๋ยวจะไปทำอีธานเพื่อที่จะยืนทีมไฟนะครับ แล้วคงพอเห็นภาพแล้วเนาะขึ้นมาพลัง เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่อะ เนาะจากสิบสามล้านขึ้นมาสามล้านกว่าเลยได้มั้ง อ่ะขึ้นมาประมาณสามล้านนะครับ ก็ ทำให้ดูนะครับสำหรับไอ อี พี สามนะครับ เดี๋ยวอนาคต จะทำ อี พี สี่ มาให้ดูอีกนะครับอ่ะมีอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้เอาไว้อัพซอยแซดตอนที่เรา ไอ้นี่แล้วนะ อันนี้เราเลื่อนขั้นมาแล้วอะ ตรงนี้ นี่ อันนี้คือที่เราเลื่อนขั้นมาแล้ว นี่พลังก็จะพุ่งพุดปาดพุดปาดอีกนะ เหลืออีกสามวงสี่วง พลังไปได้เยอะ ไปได้เยอะเยอะมากเลยบอกเลยเพราะยังตีบวกก็ยังไม่เท่าไหร่ประดับก็ยังไม่ได้ขึ้นบัวแดงนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องเตรียมตัวขึ้นบัวแดงนะ ทีเนี้ยผมชั่งใจอยู่ว่าจะขึ้นบัวแดงอันไหนก่อนดี นะ ก็ที่คิดไว้อาจจะขึ้นบัวแดงอันนี้ก่อน นะครับ มันถึงเวลาที่ต้องขึ้นบัวแดงกันแล้ว ก็ไปได้ไกลเลยแหละ <laughs> เอาจริงๆนะปกติเวลประมาณเนี้ย มันยังไม่ทันจะได้มองประดับบัวแดงเลยนะเอาจริง เพิ่งกับ master หนึ่งเนี่ยนะแล้วมีไดแม็กแล้วอะ ไอดีเนี้ยผมว่าไปค่อนข้างไวเลยนะ แล้วก็จะเตรียมต้องเตรียมขึ้นบัวแดงแล้วเนี่ย มันไปค่อนข้างไกลครับ ไกลจริงๆ อันนี้ประดับก็ เริ่มจะฝังนะครับเริ่มจะฝังแล้ว มันจะมีเพชรประดับแต่เดี๋ยวต้องตีบวกให้ครบก่อนแหละ ให้มันชนร้อยก่อน เดี๋ยวค่อยๆทำไปครับ มีเวลาอีกเยอะ ของมันจะหาไม่ทัน แต่เนี้ยผมจะต้องคอยเตือนเจ้าของ ไอ ดี ไว้เนาะว่าอย่ารีบอย่ารีบพอรีบแล้วเดี๋ยวมันจะได้เติมเราอาศัย drop เอาไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับนานๆพอดูแล้วเขาเห็นความคืบหน้าเนาะสวัสดีครับผม